สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ตอนนี้กำลังอยู่กับช่องคุณย่าเข้าครัวเนาะ คุณย่าสิมาอัปเดตเรื่องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจยมนินทร์ แต่ก่อนสิไปเบิ่งเรื่องราวต่างๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณย่าฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สิได้มาพ้อกัน สิได้บ่พลาดเรื่องดีๆ ที่คุณย่าสิเอามานำเสนอ นึ่งข้าวให้พ่อแหน่ของบอสโจยมนินทร์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นได้ปล่อยไปมื้อเช้านี้ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา เพิ่นได้ปล่อยไป ตอนนี้ติด 1 มาแรงของยูทูบประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลา 15 นาฬิกาเศษๆ ติด 1 มาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติด 1 มาแรงตอนนี้ก็ยอดวิวอยู่ที่ 540,000 เศษๆ จะเข้า 550,000 แล้วเด้อ เป็นเรื่องยินดี ของเพลงของบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ยอมใจเอฟซีเพิ่นอยู่ดอก เคิ่งมื้อ แค่เคิ่งมื้อ บ่พอเคิ่งมื้อเนาะ ออกมาเป็นติด 1 มาแรงในประเทศไทยเลย เหมือนที่เฮาเคยลุ้นกันไว้เนาะ น่าสิได้อยู่ 3 ล้านวิว ใน 1 วันนี้น่าสิได้ เพราะว่าแค่แป๊บเดียว ปล่อยออกมาแค่แป๊บเดียว ติด 1 มาแรงแล้วแหม 3 ล้านวิวต่อภายใน 1 วัน อยู่แค่เอื้อมแล้ว ไม่ไกลเกินฝัน ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว อัปเดตเรื่องของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้เพิ่นสิไปแสดงอยู่ตลาดสมพร สมุทรปราการนะคะ อำเภอบางพลีบ่ สมุทรปราการ เป็นมื้อสำคัญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ ปล่อยเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ แล้วก็เปิดตัวนางเอกคนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องออมแอมละไมเพชรบ้านแพง มื้อแลงนี้เพิ่นสิเปิดตัว เพิ่นสิเริ่มตั้งแต่ตอน 6 โมงแลงพู้นเด้อ ใครยังไม่เข้ากลุ่มเข้าไปเลยเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นสิเริ่มตั้งแต่ 6 โมงแลง โชว์อลังการมาก น้องอุ๋งอิ๋งมีชุดใหม่มาด้วยนะคะ แม่น้อยตัดสั่งพิเศษเลยมื้อนี้ ชุดสวยมาก ชุดราตรีสวยมาก ยาว อย่าลืมเข้าไปเบิ่ง ส่วนคุณย่าเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ไปตีตั๋วจองข้างหน้าอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา 320 บาท เหมาๆ 5 วันบ่ จักมื้อบุ รู้แต่ว่าเหมาไปแล้ว <laughs> 320 บาท ถืกมื้อละ 60 เศษๆ จะไปพบโชว์ใหม่ อลังการงานสร้าง น้องอุ๋งอิ๋งมีชุดใหม่ แล้วก็น้องอ๋อมแอ๋ม รับรองในเรื่องชุดเพิ่นแน่นอน ผู้นี้เพิ่นเป็นเจ้าแม่แห่งแฟชั่น ผ้าไทย ผ้ามัดหมี่ ผ้านี่อยู่แล้ว ชุดเพิ่นต้องอลังการงานสร้างแน่นอน บ่ต้องห่วงเรื่องนี้ ของน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่แพ้ใครนะคะ อุ๋งอิ๋งชุดเยอะมาก ตอนนี้เป็นสาวน้อย 100 ชุดไปเรียบร้อยแล้ว เอฟซีส่งไปให้ ใส่บ่หวาดบ่ไหว ชุดเยอะมากน้องอุ๋งอิ๋ง ชุดแต่ละมื้อบ่ซ้ำ ซ้ำบ่พอสามงาน เปลี่ยนเลย เพราะว่ามีคนรักน้องเยอะมาก แล้วก็ได้ยินข่าวว่ามี 2-3 มื้อขึ้นหลัง มีเอฟซีใจดี เป็นช่างเจาะน้ำบาดาล ไปเจาะน้ำบาดาลที่บ้านให้น้องอุ๋งอิ๋ง ขอให้ต้องการอะไรมีคนมาเสนอให้ถึงบ้านถึงช่อง คิดฟรีนะคะ ฟรี เพิ่นบ่คิดเงินเลยนะคะเนี่ย ช่างน้ำบาดาล อย่าลืมนะคะ มื้อแลง มื้อแลง มื้อแลงนี้ วันที่ 28 เมษายน งานเริ่ม 6 โมงเย็นเด้อ ใครก็อย่าลืมเข้าไป ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วจองเลยนะคะ คุ้มมาก คุ้มมาก เหมาเหมา 320 บาท พบกับโชว์ใหม่อลังการ สำหรับมื้อนี้คุณย่าก็สิรายงานไว้แค่นี้ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ 540,000 เศษๆ นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยาวบ่บัดนี้ โอ้